ใช่เหรอ
ใช่จ้ะ
วันนั้นมอมน่าจะมอมหรอไม่อะไรคลิปในไอจีตลกเกินนะน่ะ
น่ารักนะเอ้ยคนดูผมชอบนะ
อันนี้ก็ stream อยู่ใช่ไหม
ไม่ได้ stream ได้ stream ละ
อืมจู
เอ้ย
เดี๋ยว
แต่คุณแต่งหน้าแล้วแบบน่ารักจัดเลยอะ
ก็น่ารักทุกวัน
ทักหาได้ไหมอย่างเงี้ย
ถ้าหาอะไร จูไปเลยไอ้นี่ไง
อ้าว ทักหาได้ไหมล่ะ
อืมแล้วบอกไม่ stream stream อยู่
เอาแล้วเอาคุณรู้ช่องผมได้ไงเนี่ย
ในว่าจำกันได้ไง
อ๋อไอ้ยเรียนครูเหรอเนี่ย ครูศาสตร์ปะ
ไม่ไม่เรียนครู
ทำไมเสื้อเหมือนเรียนครูจังอะเสื้อแบบ
มันเสื้อกีฬาสีตอนมปลาย
เสื้อสวยนะเนี่ย ไอ้อยากเห็นเสื้อของผมปะล่ะ
ไหนล่ะ
เอามาให้ดูแป๊บนึงนะ เนี่ยแต่เสื้อไม่ค่อยสวยหรอกพอดีดีไซน์เองอ่ะ
อ๋อสีแดง
กลับไปนะ
ไม่เคยได้อยู่สีแดงเลย
เพิ่งมาอยู่สีแดงปีแรกเหมือนกัน เป็นปีที่จะจบด้วยม.6
อยู่มสี่ก็สีฟ้ามหกก็สีฟ้า
เออเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันของผมมันจะเป็นแบบว่าถ้าเป็นโรงเรียนผมจะมันจะมีสีฟ้าม.4อยู่สีอะไรม.5อยู่สีนั้นแต่ม.6เนี่ยเขาจัดเป็นแบบว่าของมว่าแบบ ผมเป็นแบบรุ่นที่สตาร์ทไงก็คืออยู่ม.6แล้วไม่ต้องทำอะไรเยอะ
อันนี้เปลี่ยนสีทุกปีนะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ เสื้อก็ไม่ได้ค่อยสวยเท่าไหร่มันก็นี่มันสวยนะเพราะว่าห้องผมเป็นคนออกแบบเอง เดี๋ยวมาเอาไปเก็บกัน แล้วมีคนมาจีบไหมครับ
ไม่มี
อะไรนะ
ไม่มี
งั้นผมจีบได้ไหมอะ
โอ้ยไอ้นี่มาเอามาจีบ
ทำไมอะ
อืม <laughs> อะไร
อะไรก็ผมจีบได้ไหมล่ะ
มาเอามาจีบ
ทำไมล่ะ
ไม่ลืมคนเก่าไง
ใคร
อืม
อ่ะอาจจะยังก่อน
อืม
เราไม่บอกแล้วไม่ได้คนเก่าโหให้คนดูผมไปจีบเลย
มาเอามาอยากมีแฟน
อ่ะแล้วถ้าผมอยากเดินควงแขนนะได้ไหมล่ะ
เล่นมุกเซียวนะ
ก็ไม่ได้อยากจะจีบแต่แค่อยากเดิน